สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SomDee channel ช่องแห่งการเรียนรู้งานอิเล็กทรอนิกส์และซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า สำหรับวันนี้ เราก็จะมาไล่การทำงานของวงจร PANASONIC ที ซี สองหนึ่ง จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ บี ในส่วนของคลิปนี้เราก็จะมาไล่ในส่วนของสัญญาณภาพ เสียง แล้วก็ tuner นะครับ เราเริ่มไล่วงจรกันได้เลยนะครับ เริ่มจากไฟ ห้า โวลต์ที่ออกจาก Switching Power Supply นะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาเลี้ยงในส่วนของขา tuner นะครับ เข้ามาที่ขา หก กับขา เจ็ด อันนี้คือไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ ถ้าไม่มีแน่นอนครับ รับสัญญาณไม่ได้ ไฟเลี้ยงนะครับ ขา หก ขา เจ็ด นะครับ จะต้องมีนะครับ ต่อมา ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอามาผ่าน อาร์ ห้าหนึ่งแปด สามจุดสาม โอห์ม นะครับ เป็นแรงไฟ วี ที นะครับ หรือ Voltage Tuning นะครับ จากนั้นนะครับ เอามาผ่าน อาร์ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วเข้าที่ขา เก้า นะครับ โดยมี Zener เป็นตัวรักษาแรงดันนะครับ เข้าที่ขา เก้า เป็นขา วี ที ขานี้จะเป็นแรงไฟจูน หาช่องสถานี แรงไฟจะเปลี่ยนแปลงในกรณีที่เราจูนหาสถานีไม่ว่าจะเป็น auto หรือแบบ manual นะครับ ต่อมาครับ ขาที่ สี่สิบ นะครับ จะเป็นแรงไฟ เอ จี ซี Automatic Gain Control ส่งออกมาจากขาที่ สี่สิบ ของ ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะเป็นไฟควบคุมการขยายของสัญญาณ ส่งมาที่ขา หนึ่ง ของ tuner ก็คือขา เอ จี ซี นะครับ ต่อไปครับ อีกขาหนึ่งนะครับ ก็คือสัญญาณ clock data หรือ serial clock กับสัญญาณนาฬิกา แล้วก็สัญญาณ Data นะครับ ออกขาที่ เจ็ดสิบหก กับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จากนั้นก็จะวิ่งเข้ามาที่ขา สี่ แล้วก็ขา ห้า ของ tuner นะครับ สัญญาณ clock ก็จะกำหนดเวลา ส่วน Data ก็เป็นคำสั่งหรือข้อมูลนั่นเอง นะครับ ต่อไปครับ tuner ครบองค์ประกอบมีไฟเลี้ยง มี เอ จี ซี มี Clock Data tuner ก็จะทำงานนะครับ ส่งผลให้ขาที่ สิบเอ็ด นะครับ มีสัญญาณ ไอ เอฟ out ออกมานะครับ สัญญาณ ไอ เอฟ out จะเอามาทำการขยาย buffer นะครับ แล้วส่งมายัง ไอ เอฟ out เพื่อย่อเพื่อแยกออกเป็น สอง เอ วี นะครับ ก็คือแยกออกมาเป็น สอง ไอ เอฟ นะครับ ก็คือ ไอ เอฟ ที่ หนึ่ง กับ ไอ เอฟ ที่ สอง นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาที่ขา ไอ ซี สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก นะครับ เข้ามาที่ ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง ก็คือ วี ไอ เอฟ พอเข้ามาที่ขา ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง ไอ ซี หนึ่ง chip นะครับ ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง ก็จะถอดรหัสนะครับ หรือเปลี่ยนความถี่ ไอ เอฟ ให้เป็น เอ เอฟ แล้วแยกสัญญาณ อาร์ จี บี ออกมา ส่งมาที่ขา หก ขา เจ็ด ขา แปด นะครับ เป็นสัญญาณ อาร์ จี บี นะฮะ สัญญาณ อาร์ จี บี ออกที่ขา หก ขา เจ็ด ขา แปด แล้ววิ่งมาที่วิ่งมาที่วงจร อาร์ จี บี แอม นะครับ วงจร อาร์ จี บี แอม จะมีไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์มาเลี้ยงนะ มาเลี้ยงที่ขา หก นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ ส่วนสัญญาณ อาร์ จี บี จะเข้าขา หนึ่ง ขา สอง ของ ไอ ซี ไอ ซี สามห้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น ไอ ซี ขยายสัญญาณสีเพื่อส่งให้กับหลอดภาพนะครับ ส่วนขาที่ห้าจะเป็น Black in นะครับ ก็คือเป็นสัญญาณ โทษทีเป็นแรงไฟ แรงไฟ ป้อนกลับมาที่ขาเก้านะครับ เพื่อบอก ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง ว่า วงจร อาร์ จี บี แอม ได้มีการทำงานแล้วนะครับ หรือควบคุมการทำงานนั่นเอง เพื่อให้เกิด การ ทำงานอย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อไปครับสัญญา แรงไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ เข้ามาที่ ไอ ซี อาร์ จี บี แอม นะครับ ก็คือ ไอ ซี สามห้าหนึ่ง จากนั้น ไอ ซี ก็จะทำงานนะครับ แล้วขยายสัญญาณแม่สีทั้งสามแม่สีก็คือสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน ออกขาที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเพื่อส่งให้กับหลอดภาพ แล้วยิงออกไปหน้าจอ ต่อไปนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาไล่สัญญาณเสียงนะครับ สัญญาณเสียง ออกจาก ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะออกมาที่ขา ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ซึ่งออกมาเป็นสัญญาณ สเตอริโอ นะครับ เพราะภายใน ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง มีการถอดรหัสเรียบร้อยแล้วส่งออกมาที่ขา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นสัญญาณสเตอริโอขวาซ้ายนะครับ แรงไฟ สิบสาม โวลต์ เข้ามาเลี้ยง ไอ ซี สองสามศูนย์สอง ซึ่งเป็น ไอ ซี Audio Amp เข้ามาเลี้ยงขาที่หนึ่งกับขาที่ห้า ขาที่ห้าเป็น standby ขาที่หนึ่งก็คือไฟเลี้ยง นะ จากนั้น สัญญาณเสียงเข้ามาที่ขาหก อีก channel หนึ่งเข้ามาที่ขาสอง นะครับ ขยายออกขาที่สิบกับขาที่สิบสอง เพื่อจะไป ออกลำโพง ซึ่งจะทำให้เกิดมีเสียงดังออกไปนะครับ อีกขาหนึ่งนะครับ ขาที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เป็นแรงไฟ volume ในกรณีที่เราเร่งลดเสียงนะครับ แรงไฟตัวนี้จะเข้ามาปรับนะที่ขา แปด เพื่อลดเร่งเสียงเบาหรือดังนะครับ โดยขาที่ เก้า จะเป็นขาที่ทำหน้าที่ลดเร่งเสียง คำสั่งออกมาจาก ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง นะครับ อีกขาหนึ่งนะครับ ขาที่ หกสิบห้า ซึ่งเป็นขามิวเสียง ก็คือปิดเสียงชั่วคราว ในกรณีที่เราปิดเสียงชั่วคราว จะมีแรงไฟออกมาที่ขา หกสิบห้า แล้วส่งมาที่ คิว สองสามศูนย์สอง นะครับ ถ้าเรามีการปิดเสียงชั่วคราว ขา B ของ คิว สองสามศูนย์สอง จะมีไบอัสส่งผลทำให้ คิว สองสามศูนย์สอง เกิดการนำกระแส แล้วไปดึงสัญญาณ volume ลง ground ทำให้เกิดการปิดเสียงหรือ mute เสียงนั่นเองนะครับ ในส่วนของสัญญาณ เอ วี นะครับ สัญญาณที่เสียบมาจากภายนอกนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาที่ขา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เพื่อเอาไปถอดรหัสใน ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้เกิดภาพและก็เสียงต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม